เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะฮะคุณผู้ชม วันนี้เรามากับเซตที่เรียกว่าเป็น Full Support นะฮะคุณผู้ชม ก็วันนี้เนี่ยทักษะที่เราหยิบยกมาเล่นเนี่ยก็เป็นทักษะผูกสายสิญจน์นะฮะคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าอันนี้นี่คือเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก โอเค คือการผูกเนี่ย คือหลอดเขาเรียกว่าหลอด cooldown เนี่ยโคตรไวเลยอ่ะเดี๋ยวผูกให้ดูนะครับ นี่หนึ่งอันก่อนเลย เร็วนึกว่า The Flash เปิดกล่องทองด้วย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว อยู่นี่นะครับ ออฟวิ่งมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้โห ออฟจ๋า หลบพี่ก่อน ไปแล้ว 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 เหมือนจะอยู่ด้านบนว่ะ เฮ้ย มันตามผม ไปแล้ว กลับไปแล้ว โอเค โอเค วู้ฮู้คนคุกนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับผีคนคุกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำมนต์เยอะๆเนี่ยยิ่งดีครับ เขาจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้ มันยึกยักยึกยักอ่ะ เฮ้ย เอาอะไรวะ อะไรวะ ทำไมเมื่อกี้มันปาแล้วมันไม่พุ่งไปวะ <laughs> นี่น้ำมนต์เทียมมะเนี่ย ถามจริง เฮ้ย มีคนเอาเปิดกล่องมาเหรอ โอ้โห เปิดกล่อง3คน <laughs> ชิบหายแล้ว ผมบอกเลยว่า ผีแบบกุมขมับนะครับ คือของเนี่ยจะเต็มทั่วแมปแน่นอน ผมบอกเลย คือแต่เราเนี่ยจะตายง่ายหน่อยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีบอลโล่เลยนะครับ โอเค ผีหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวลองเปิดกล่องดูนะครับ ไม่ใช่วาร์ปมาแบบแช่แว็บนะครับ <laughs> แช่แว็บเรานี่บอกตรงว่าโดนเลยนะ จังหวะเปิดกล่อง ไป อีกหนึ่งนะครับ เฮ้ย โอ้ย เดินโชว์สายสิญจน์เรา มาทางไหนอะอ๋ออ๋ออะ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 ผีตัวนี้ดักทางด้วยว่ะ มาไหนซ้ายขวา เขาไปทางไหนอะเดี๋ยวเราเนียนจุดพิธีตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเปิดกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนเขาอยู่แถวนี้เลยว่ะ เหมือนอยู่แถวเนี้ย อยู่ตรงไหนครับ ได้ของครบแล้วจุดเลย เป็น3พิธีถ้วนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปเปิดกล่องซับเพื่อนต่อนะฮะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ย โอ้โห แทบจะไม่ต้องซับเลย เพราะทุกคนมีเปิดกล่องเร็วกันหมดนะครับ ผีจะต้องร้องว้าว ตกใจแน่นอน มา คือกล่องแดงสักอีกหนึ่งกล่องก็แล้วกัน นี่เป็นไงพันสายสิญจน์ด้วยเป็นการ combo กันที่แบบ รวดเร็วนะคุณผู้ชมเราก็สวดตรงนี้แบบสบายใจได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผีอยู่กับใครนะครับ ถ้าผีไม่มาทางซ้ายมือเรานะเราก็สบายนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าทางด้านขวาเราก็มีสายสิญจน์เหมือนกัน
เนียนสวดไปก่อน จริงๆอยากไปเล่นกับผีมากเลยอะ อยู่กับใครวะ เดี๋ยวรอมีคนแดงก่อนนะครับ ค่อยวิ่งไปซับ ตอนนี้ยังไม่มีก็สวดไปก่อน
เฮ้ยเงียบเลยอ่ะ เงียบเลยอ่ะ ผีเล่นกับใครอยู่อย่าบอกนะอยู่กับออฟ โอเค เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว มาหาผมแล้ววู้ฮู้ยหนึ่งทีเอ้ามีการ stun โอเคมีการ stun นะครับ เขาใช้ skill ลากโซ่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่ไงผมเจอน้ำมนต์ เดี๋ยวเปิด กล่องก่อนนะครับ ไปแล้ว แสดงว่ามาแวะนะครับไปตรงนู้น โอเค โอ้โหคือหันไปตรงไหนอ่ะก็เจอแต่ของเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยตรงนี้ก็น้ำมนต์เนี่ยยา โหเยอะมากของเยอะมาก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเล่นสนุกนะคุณผู้ชมของมันเยอะไง ผีจะต้องร้อง ว้าว แบบโอ้ my god ก็ยังเปิดกล่องอยู่นะยังไม่ไปสวด <laughs> มันเพลินมันเพลิน เป็นไม้ สวดต่อ สวดต่อสวดต่อ เดี๋ยวไม่มีแต้มนะครับเปิดแต่กล่องอย่างเดียว ใกล้จะ99แล้วนะฮะคุณผู้ชม เอาสุดเอาสุดผมเอาสุดนะเครื่องนี้ผมบอกเลย เพื่อนน่าจะเล่นได้อยู่เพราะว่าของเยอะมากนะครับ เฮ้ยทำไมเดี๋ยว ผมเห็นมีคนเดินอยู่กับที่คุณผู้ชม เฮ้ย อ้าวมีคนหลุด เหลือ3คน เอาแล้วไง เอาแล้วทำไมไอ้นั่นมันไม่เด้งวะเดี๋ยว992คือไอ้ ระบบที่มันจะถามว่าเราจะเล่นต่อหรือเปล่าอ่ะ ปกติมันจะต้องเด้งนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่เด้ง เห็นผมหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเห็นว่ะแบบตรงดิ่งมาเลย หยอกหยอกหยอกเฮ้ย หยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่หยอกอันนี้ของจริงแปะจริง โอเคตรงนู้น80นะครับ นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ ผมจะยังไม่จุดนะการโซนเดี๋ยว โอเคโอเค
สวัสดีครับ
มาละมาละมาละโอ้ยโอ้โหดึงโอ้โหดึงแม่นเกินพ่อดูคนเนี้ย ดึงแม่นจะจัดไปเลยครับพี่น้อง แล้วผมคือไม่มีบอลโล่ สวย ขอสักหนึ่งทีเถอะนะ เอ้ยไม่ให้ตีเพื่อนผมอย่ามาตีเพื่อนผมเฮ้ยมันจะตีผม แล้วมันจะดึงผมเฮ้ย แม่เจ้า อย่า ขอร้องไปแล้วโอ้ยมันทุบใส่โอ่งไปเลยมันบอกว่าโอ่งแตกกันไปเลยโอ่งมังกร ไม่ต้องมีไม่ต้องเล่นโอเค ทำไมไม่จุดล่ะพี่ไปแล้ว สงสัยทิ้งไว้เราจุด งั้นเราก็ไปจุดกันเลยคุณผู้ชมมา สวย ไปเลยครับผม ก็จุดไปเลย เหลือ3คนใจก็ยังสู้อยู่นะครับ กำลังใจเต็มร้อย เฮ้ยเจอน้ำมนต์ เอาละครับ เป็นคู่กัด ของคนคุกเลยเนี่ยน้ำมนต์เนี่ยเอา แต่ปลาไม่โดน เฮ้ยมียึกยักเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ยึกยักไม่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงมันจะเอามันจะเอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโอเครู้สึกว่าจะโดนซัดอยู่ข้างนอกคุณผู้ชม นี่เลย เอาแล้วกูมาผูกทำไมไว้ตรงนี้วะเนี่ย โอเคไล่ยูริอยู่นะครับ ไล่อยู่เปล่าฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้แล้ว มาพี่ขอสักหนึ่งทีเฮ้อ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 ไม่โดน บ้าไปแล้ว เฮ้ยมันไปดึงตรงนู้น มันไปดึงตรงนู้น โอเคเดี๋ยวขอกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ มันละคราวนี้มันมือละคราวนี้ ฮึบโอ้สายสิญจน์อีกแล้ว เอาให้เต็มแมปไปเลย มาเปล่าบาก ไม่มาไม่มา ไปดึงใครอ่ะ อุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งที โอ้ยสายสิญจน์อีกแล้ว มันเยอะเหลือเกินอ่ะ เดี๋ยว แล้วก็ผูกเพลินๆไปเลย ผูกไปเลย คนคุกบอกโอ้แม่เจ้ามันจะเยอะอะไรขนาดนี้สายสิญจน์ เอ้ยโดนหนึ่งทีครับ สวยเลย โอเคโอเค เป็นโอ้โหสายสิญจน์อีกแล้ว นี่เหมือนแบบ สั่งได้ โอ้ยเยย เยยเยยเยย สายสิญจน์อีกหนึ่งก้อนบากอุ้ยตัวนี้ไม่กลัวสายสิญจน์ วู้ไปแล้ว <laughs> บ้าไปแล้วเดี๋ยวก่อน โอเคได้ไม้3นะครับ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น บากหนึ่งที อุ้ยโอ้โหหลังแตกไม่ว่าเอาหลังแตกมา ใกล้ตายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยืนนิ่งแล้วไปครับ เฮ้ยแต้มเรานำแล้วตอนนี้นะครับแต้มเรานำแล้วตอนนี้ขอเป็นโอ้สายสิญจน์อีกแล้วโอ้พระเจ้าช่วย ต้องร้องว้าวกับสายสิญจน์เฮ้ย ผี เดี๋ยวก่อนโดนอะไรตาย เขาโดนอะไรตายครับ ผีโดนสายสิญจน์ตายคุณผู้ชมเอาหัวมงสายสิญจน์ <laughs> เพราะว่าทำไมผมถึงรู้นะครับเพราะว่าไอ้โจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นมาเป็นของผมคุณผู้ชม นะครับแปลว่าผีเนี่ยโดนสายสิญจน์ตายเป็นแน่แท้นะฮะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการกลับมาเล่น Survivor นะครับคือมันก็ออกจะเด๋อๆหน่อยนะเพราะว่าปกติเนี่ยผมเล่นแต่ผีนะครับไม่ค่อยได้เล่นเซอร์เท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย